สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน solo เพลงเอาปากกามาวงนะครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ของ D major ครับ เดี๋ยวเราไปดูท่อน solo กันครับท่อนแรกนะครับ เราจะใช้เทคนิคการดันสายนะครับ สาย 2 ช่อง 17 ครับดัน 1 เสียงเต็มนะครับ ไปหาโน้ตตัว F sharp นะครับ พอเราดันสาย 2 ช่อง 17 1 เสียงเต็มเสร็จปุ๊บ ให้เราใช้นิ้วชี้นะครับ กดที่สาย 1 ช่อง 14 นะครับ ดีด 1 ที เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมาเล่นที่สาย 2 ช่องที่ 17 นะครับ 1 เสียงเต็มเหมือนเดิม ทีนี้เราจะดีดดันขึ้นไป เราก็ล่นนิ้วกลับมา แล้วก็ลงที่สาย 2 ช่อง 15 นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเควรรคต่อไปนะครับ ตรงนี้เราจะ hammer on นะครับ สาย 3 ช่องที่ 14 ดีด 1 ที hammer on ไปช่อง 16 แล้วก็สาย 2 ช่อง 15 ดีด 1 ที สไลด์ไปช่อง 17 แล้วก็สาย 1 ช่อง 17 ดีด 1 ที สไลด์ไปช่อง 19 แล้วกลับมาดีดที่ช่อง 11 อีก 1 ทีครับ นะครับรวมกับวรรคแรก โอเค ผมเสริมเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าหลังจากที่เราจบวรรคแรกเนี่ย จะมีการสไลด์นิ้วถอยหลังนะครับ จะมีเสียงรูดนิดนึง แล้วก็มาตรงนี้ โอเควรรคต่อไปครับ วรรคต่อไปมันจะมีการเล่นโน้ตตัวหยุดนะครับ กลับมาดันสาย 2 ช่อง 17 1 เสียงเต็มเหมือนเดิม พอเราดันขึ้นไปปุ๊บมันจะหยุดเสียงไว้นะครับ ใช้มือขวาก็ได้ แล้วกลับมาที่ช่อง 17 pull off ไปหาช่อง 15 แล้วดีดอีก 1 ที นะครับ โอเควรรคต่อไป วรรคต่อไปก็คือสาย 5 ครับ ช่องที่ 12 ครับ โน้ตตัว A ดีด 1 ที hammer on ไปช่อง 14 นะครับ สาย 4 ช่อง 12 ครับ ดีด 1 ที hammer on ไปช่อง 14 เหมือนกัน แล้วก็สไลด์ไปช่อง 16 ต่อมาสาย 3 ช่องที่ 14 ดีด1ที hammer on ไปที่ช่อง 16 ลงที่สาย 2 ช่องที่ 15แล้วก็วรรคแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต่อมาสาย 2 ช่อง 15 ครับ ดีด1ทีสไลด์ไปช่อง 17แล้วก็สาย 1 ช่อง 14 15 สไลด์ไปช่อง 17นะครับ ก็รวมกัน อันนี้ก็จะเป็นท่อนโซโล่ทั้งหมดนะครับในเพลงเอาปากกามาวง ทีนี้ผมจะลองเล่นทั้งท่อนเลยนะครับช้าๆครับ ยังไงลองฝึกซ้อมดูนะครับสำหรับเพลงเอาปากกามาวงท่อนโซโล่นะครับผมสวัสดีครับ